ก็ถ้านับตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดมาก็เริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นหลักๆ กลุ่มที่เป็นหุ้น Big Cap นะคะก็เลยส่งผลทำให้ล่าสุดดัชนี SET Index นั้นกลับขึ้นมาเคลื่อนไหวในแดนบวก เช่นเดียวกับภาพการเคลื่อนไหวของ SET 50 Index ค่ะ ซึ่งประเด็นที่จะพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบกันในวันนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์เกี่ยวกับการลงทุนใน SET 50 Index Future ค่ะ ซึ่งดัชนีระดับล่าสุดนั้นแม้ว่าจะผันผวนในช่วงเช้า แต่ก็สามารถยืนเหนือ 955 จุดได้ แต่สัปดาห์หน้ายังคงมีการประชุม FOMC ซึ่งประจักษ์ประเด็นตรงนี้เนี่ยนะคะจะส่งผลต่อภาพรวมการลงทุนอย่างไร เดี๋ยววันนี้ค่ะพูดคุยกันนะคะกับคุณพรรณงามอารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัท Classic Gold Futures ค่ะที่ในวันนี้ขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ คุณพรรณงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสุนีนาถคุณนิสารัตน์ค่ะ
ค่ะ คุณพรรณงามครับ ประเมินการเคลื่อนไหวของดัชนี SET 50 ในรอบวันนี้ยังไงบ้างคะ ในส่วนของทางบริษัท Classic Gold Futures เราประเมินกรอบการเคลื่อนไหวเอาไว้ที่เท่าไหร่บ้างคะ
ค่ะสำหรับแนวรับแรกของวันนี้นะคะอยู่ที่บริเวณ 947 จุดนะคะแล้วก็ถัดมา
ค่ะ
938 จุดนะคะส่วนแนวต้านแรกก็ที่บริเวณ 960 จุดแล้วก็ 965 จุดนะคะถ้าหากว่าเปิดลองไว้นะคะในช่วงเปิดตลาดเนี่ยวันนี้เราก็อยากให้เล่นสั้นนะคะจบในวันนะคะเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ยัง
ค่ะ ค่ะ
มีความเสี่ยงนะคะในเรื่องของการประชุม FOMC นะคะวันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะ 17 18 ซึ่ง นักวิเคราะห์ก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับลดขนาด QE ลงมาหรือไม่นะคะถ้าลดจะลดเท่าไหร่นะคะแต่ที่คาดการณ์กันไว้ก็ประมาณ 1 ถึง 2 หมื่นล้าน US
อืม
ดอลลาร์นะคะจากที่ เคยอัดฉีด 8.5 หมื่นล้านอาจจะลงมาที่6 ถึง 7 หมื่นล้านนะคะจะลงมาที่ประมาณนี้นะคะก็ยังจะเป็นปัจจัยลบกับ
ค่ะ
ภาพรวมตลาดได้นะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราย้อนไปเมื่อวานนี้นิดนึงนะคะเมื่อวานนี้เซ็ต50ก็ไต่ระดับขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณเส้น
ค่ะ
moving average 200 วันนะคะขึ้นไปทำไฮที่977นะคะตั้งแต่ในช่วงเช้านะคะแต่พอช่วงบ่ายก็มีแรงขายทำกำไรนะคะโดยไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 977 จุดนะคะแล้วก็ลงมาปิดโลของวันที่ 956 จุดนะคะ
อืม
ส่วนวันนี้นะคะ
ค่ะ
เปิดตลาดก็ที่ใกล้ๆบริเวณ 950 จุดนะคะแล้วก็
อืม
ไต่ระดับขึ้นมาได้นะคะในช่วงนี้ก็อยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
959 จุดนะคะ
อืม
ก็มองว่าแนวต้านของวันก็แนวต้านแรก 960 จุดนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
965 ถ้าหากว่า
ค่ะ
จะปิดทำกำไรนะคะในวันนี้ก็น่าจะดีกว่านะคะเน้นปิดความเสี่ยงจบในวันดีกว่านะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ ซึ่งถ้าดูจากระดับล่าสุด 959 นี่ก็ใกล้ชนแนวต้านที่ให้ไว้แล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะใกล้ชนแนวต้านแรกแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าในสัปดาห์หน้าก็จะมีการประชุม FOMC ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะถ้าหากว่าลดขนาด
อืม ค่ะค่ะ
QE ลงมานี่ก็จะเป็นปัจจัยลบกับตลาดได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าใน ประเด็นเรื่องปัจจัยบวกในสัปดาห์หน้าก็ยังมีนะคะเราก็ติดตามดูการประชุม สภาผู้แทนราษฎรนะคะว่าพรบ2ล้านล้านเนี่ยจะเข้าประชุมสภาได้ไหมนะคะในวันที่ 19แล้วก็20กันยายนนะคะถ้าเข้าประชุมสภาได้เนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกนะคะโดยเฉพาะกับกลุ่มรับเหมานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะคุณพรรณงามคะในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเกิดนักลงทุนสังเกตดูดีๆนะคะมักจะเห็นแรงเทขายเข้ามาในช่วงบ่ายนะคะเรามองว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นแรงเหวี่ยงในช่วงท้ายตลาดบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็นักลงทุนที่ต้องการจะปิดความเสี่ยงในวันนะคะก็อาจจะมีการขายทำกำไรในช่วงบ่ายนะคะแล้วก็ดู
ค่ะ
แรงซื้อของทางด้านนักลงทุนต่างชาติก็เริ่มที่จะชะลอตัวลงไปนะคะจากที่เคยซื้อ 3,000 กว่าล้านนะคะในช่วงวันจันทร์ถึงวันพุธนะคะวันละ 3,000 กว่าล้านเมื่อวานนี้ก็ซื้อสุทธิเพียงแค่74ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นทั้งนักลงทุนไทยแล้วก็นักลงทุนต่างชาติก็คาดว่าจะมี
ค่ะ
การปิดความเสี่ยงในวันเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายๆก็น่าจะมีการอ่อนตัวลงมาได้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าให้ข้อมูลที่ครบถ้วนสำหรับนักลงทุนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณพรรณงามค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็